สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องวันเถลิงศก จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึงข้อ 19
พระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึง 19 ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง
วันที่ 15 เมษายนถือว่าเป็นวันเถลิงศกความหมายหมายความว่าเป็นวันที่เปลี่ยน จุลศักราชใหม่ ตามปฏิทินไทย ที่เราเรียกปีใหม่ไทย นะฮะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทย นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญของทุกปีนะครับเราจึงเรียกว่านี่คือปีใหม่ไทยนะครับกิจกรรมที่ทำกันคือมีการทำบุญตักบาตรนะ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะการเฉลิมฉลองเนื่องในวันปีใหม่ไทย ทั้ง3วันเนี้ยนะก็ถือว่าทำรวมๆกันไปเรียกเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของไทยนะมันรวมๆหลายอย่างทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีและตลอดจนการเปลี่ยน นะฮะพศใหม่ ก็ง่ายๆจุลศักราชเนี่ยก็ไม่รู้จักแล้วแหละนะเป็นการเปลี่ยนพศใหม่ขึ้นมาตามปฏิทินไทยตามความหมายของคนไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกับที่เราว่าวันขึ้นปีใหม่ นะก็คือวันขึ้นปีใหม่ไทยแหละนะครับก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งต้องมีทัศนะความคิด ในการ เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีพระคัมภีร์ใช้คำว่าอะไรอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงแล้วมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเรื่องในอดีต นะครับ ปีใหม่ละ ของเก่าอย่าไปคิดถึงมัน นะฮะมองไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้า คิดแต่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นที่เราวางแผนเอาไว้อันนั้นคือสิ่งต่างที่พระคัมภีร์พูดถึงเมื่อการเริ่มต้นปีใหม่ประเทศไทยก็ดีอย่างนะมีปีใหม่สามช่วงนะฮะในช่วงต้นปีเนี่ยคือปีใหม่สากล1 มกรา สองมาตรุษจีนนะฮะก็ปีใหม่จีนและสามมาปีใหม่ไทย ก็มีทำให้มีการเตรียมตัวได้ระยะหนึ่งนะอย่างน้อยก็ 3-4 เดือนเนี่ยเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ศักราชใหม่ นะฮะพศใหม่คศใหม่ จุลศักราชใหม่ก็ตามแต่ที่เราใช้กันเนี่ยนะนั่นคือการเริ่มต้นใหม่ เป็นการ ก้าวไปสู่ข้างหน้ามุ่งถึงอนาคตที่ดี เราจะทำอะไรแบบไหนถ้าเป็นคริสเตียนอาจจะมีการนมัสการร่วมกันในบ้านหรือการนมัสการในที่ไหนก็ตามแต่ในชุมชนหรืออะไรตามแต่เป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่ดีโดยการเริ่มต้นที่พระเจ้า นะให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำเราในการก้าวเดินต่อไปนะว่าจะทำยังไงแบบไหนขอพระเจ้าเป็นผู้คุ้มครองพระเจ้าเป็นผู้ดูแลรักษานะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นด้วยเหตุผลเนี้ยนะคำแนะนำของพระคัมภีร์ว่าอย่าจมอยู่กับอดีต นะคืออย่า จมกับสิ่งจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาและอย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีตคืออย่าจมอยู่กับอดีต จงมองไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้านะฮะสองคือให้มองสิ่งใหม่ นี่เนี่ยเรากำลังจะทำสิ่งใหม่บัดนี้มัน งอกขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือ นะฮะเราจะทำทางในถิ่นกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ก็หมายความว่าพระเจ้าก็มีสิ่งดีเตรียมไว้ให้กับเรา นะฮะ อาจจะดูเหมือนว่า ยากในสายตาของเรา แต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงรักเรา พร้อมจะให้สิ่งดีกับเราและพระเจ้ามีแผนการที่กับเราหน้าที่เราคือแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นแผนการเจ้าในปีนี้เราจะก้าวเดินไปแบบไหนอย่างไรขอพระเจ้าผู้ทรงนำเราเรียนรู้จากพระคำของพระองค์และมา <coughs> ปรับใช้กับชีวิตในการจะก้าวเดินต่อไปในอดีตเราขอบคุณพระเจ้ามันผ่านพ้นมาแล้วนี้ต่อไปเราก็จะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจะนำเราไปสู่เส้นทางที่ดีกว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราคิดปรารถนาให้เราเป็น <coughs> นั่นก็หนุนใจสำหรับท่านที่เป็นคริสเตียนนะครับก็ให้พึ่งพาพระเจ้าในการก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่า สำหรับท่านที่ไม่เป็นคริสเตียนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรท่านต้องคิดอย่าไปจมอยู่กับอดีตอย่าจมปลักอยู่กับสิ่งที่เลวร้าย นะฮะอย่าไป ปลื้มปิติกับสิ่งที่สำเร็จในอดีต มองไปข้างหน้าครับชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้าชีวิตเรามีสิ่งใหม่ตลอดเวลา ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่พระเจ้าได้เตรียมสิ่งใหม่ไว้กับเรา นะฮะ และทุกคนอายุขนาดไหนก็ตามแต่ไม่มีคำว่าถอยหลังมีแต่คำว่าก้าวหน้า <coughs> นั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจมองเห็นว่าในปีใหม่นี้เราอย่าย่ำอยู่กับที่ เราอย่าจมอยู่กับอดีตแต่เราก้าวเดินไปข้างหน้า นะฮะ คริสเตียนก็จะได้สิ่งนี้คือพระเจ้าพร้อมจะนำเรา หน้าที่ของเราคือทำความเข้าใจ และก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยการพึ่งพากำลังซึ่งมาจากพระเจ้า พึ่งพาสติปัญญาซึ่งมาจากพระเจ้า พึ่งพาฤทธิเดชซึ่งมาจากพระเจ้า และหน้าที่ของเราคือ ทำเท่าที่เราสามารถทำได้ ทำให้ดีที่สุดนะครับ และก็ทำต่อไปไม่หยุด เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเตรียมสิ่งดีไว้ให้กับเรา ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่พระเจ้าเตรียมสิ่งยิ่งใหญ่ไว้ให้ เพียงแต่เราวางใจไว้ใจเดินไปกับพระองค์เราจะพบกับความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่นั้น ในสิ่งพระเจ้าต้องการให้กับเราร่วมใจทานครับ <coughs> พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรของเราในการก้าวสู่อนาคตใหม่ตามการจัดเตรียมของพระองค์และอวยพรทุกคนมีกำลังซึ่งมาจากพระองค์ก้าวเดินไปกับพระองค์ด้วยความมั่นใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ สิ่งใหม่ที่ท่านต้องการทำคืออะไร และท่านจะทำอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ เถลิงศกใหม่ ด้วยการมองสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และจงทำให้สำเร็จ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ